การติดเชื้อมันก็ได้เริ่มมาไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับผู้ชมเพราะอย่างนั้นนะครับผู้ชมพระเอกเขาก็เลยยังไม่ค่อยรู้ว่ามันมีการแพร่ระบาดของการติดเชื้อขึ้นอยู่นะครับผู้ชมมันก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่พ่อแม่พี่สาวของจอร์จี้เนี่ยได้ออกนอกบ้านไปทดสอบยารักษาให้กับมิสพีครับผู้ชมตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะมี detail อะไรมากหรอกครับผู้ชมตอนนั้น TIO เขาก็แค่กำลังใช้ The Eye of Insolence เฝ้าดูเหตุการณ์นี้อยู่เฉยๆนั่นแหละจริงๆ TIO เขาก็ดูเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่นั่นแหละครับผู้ชมแต่ผมแค่เอามาเจาะลึกเกร็ดความรู้อะไรนิดหน่อยเฉยๆนะครับผู้ชมถ้าเกิดว่าพอมีใครได้ไปเข้าใกล้ดวงตานะครับผู้ชมหรือไม่ก็ดวงตามันกำลังแบบมองเราอยู่นะครับผู้ชมมันก็จะมีอาการประมาณว่าแบบเหมือนมีลมเย็นๆผ่านตัวเราครับผู้ชมแต่มันก็ไม่ใช่ลมเย็นธรรมดาธรรมดานะมันเป็นลมเย็นที่แบบทุกๆคนก็คงจะจำกันดีได้ว่าหลังจากที่พระเอกเขาโดนเพนนี่ที่ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยตีจากข้างหลังจนพระเอกเนี่ยได้สลบไปครับผู้ชมแล้วโดนลักพาตัวเข้ามาในบ้านแต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยคือจู่ๆเนี่ยพระเอกก็กลับตื่นขึ้นมาภายในบ้านเหมือนไม่ได้มีอาการติดชงติดเชื้อจากที่โดนผู้ติดเชื้อทำร้ายไปเลยอย่างหน้าตาเฉยซึ่งสาเหตุที่พระเอกของเรายังรอดเนี่ยครับผู้ชมเพราะว่าพระเอกเนี่ยมีภูมิคุ้มกันของการติดเชื้อครับผู้ชมซึ่งด้วยเหตุการณ์อันนี้เลยครับผู้ชมมันเป็นเหตุการณ์ที่มันไปเตะตา TIO เข้าอย่างมากจน TIO เนี่ยเลยเริ่มมีความสนใจในตัวของพระเอกแบบมากๆแล้วก็ผ่านมาไม่ถึงเดือนหลังจากนั้นนะครับผู้ชมจอร์จี้ที่ได้หนีเข้ามาซ่อนตัวอยู่ในห้างสรรพสินค้าครับผู้ชมหลังจากที่พ่อแม่พี่สาวของตัวเองเนี่ยได้กลับมาบ้านครับผู้ชมหลังจากที่ได้ทดสอบยาให้กับมิสพีแล้วเนี่ยพวกเขาก็ได้ทำตัวแปลกๆครับผู้ชมจอร์จี้ก็เลยได้หนีออกจากบ้านมาแล้วก็แบบก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆครับผู้ชมจนมาอยู่นี่ซึ่งก็ได้มีวันหนึ่งนะครับผู้ชมที่จอร์จี้เนี่ยได้ฝันถึงวันวานเก่าๆตอนที่ตัวเองเคยอยู่ในบ้านของครอบครัวพิกกี้มาด้วยกันมาก่อนแต่ในอดีตบ้านของครอบครัวของตัวเองเนี่ยก็ได้กลับเป็นบ้านที่ดูผิดแปลกไปจากเดิมมากๆเลยครับผู้ชมแถมมีข้อความแปลกๆรอบๆบ้านเนี่ยที่เหมือนกำลังจะคุยกับจอร์จี้อยู่ด้วยรวมทั้งก็ได้มีหมูตัวประหลาดประหลาดสีขาวตัวนึงนะครับผู้ชมที่พยายามจะไล่ฆ่าจอร์จี้ด้วยไอ้หมูตัวนั้นเหรอครับผู้ชมเขาจะมีชื่อว่า Memory แถมตรงหลังบ้านเนี่ยก็ได้มีตาแดงๆตาหนึ่งที่เหมือนกำลังจะจ้องมองจอร์จี้อยู่ด้วยครับผู้ชมก็แน่นอนนะครับผู้ชมว่าเหตุการณ์ความฝันทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นฝีมือของ TIO นั่นแหละเพื่อให้จอร์จี้เนี่ยได้มีความตระหนักถึงความทรงจำต่างๆของเขาเขาชมเพราะว่า TIO เขาก็จะได้เอามาทำข้อเสนอกับจอร์จี้อีกทีนั่นแหละในภายภาคหน้าจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์หนึ่งเดือนหลังจากเหตุการณ์ที่เริ่มมีการแพร่ระบาดของการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับผู้ชมถึงตอนที่พระเอกกับด็อกกี้เนี่ยได้มากางเต็นท์เอาชีวิตรอดจากการติดเชื้อในป่ามาหนึ่งเดือนละซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยครับผู้ชมพระเอกกับด็อกกี้เนี่ยก็ได้คุยกันตั้งหลายวันเลยครับผู้ชมว่าหลังจากที่การติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยมันได้จบลงไปแล้วครับผู้ชมพวกเขาเนี่ยอยากจะไปไหนอยากจะไปทำอะไรกันบ้างซึ่งด็อกกี้เนี่ยก็ได้ให้คำตอบกับพระเอกครับผู้ชมว่าเขาเนี่ยอยากจะไปเที่ยวเกาะใต้จากลูซูล่าครับผู้ชมเพราะว่าเขาอยากจะลองไปดูโบราณสถานต่างๆแถวๆนั้นนั่นแหละซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับผู้ชมว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวของด็อกกี้จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นสิ่งที่ The Eye of Insolence ได้มาบอกกับด็อกกี้นะครับผู้ชมก็หลังจากนั้นนะครับผู้ชมที่ทั้งสองคนเนี่ยได้อยู่ในป่าอย่าง happy happy นะครับผู้ชมซึ่งก็ได้มีวันหนึ่งนะครับผู้ชมที่ได้มีใครสักคนเนี่ยได้เอายาเ Substance หนึ่ง ทู เอท หรือว่ายาที่จะทำให้ติดเชื้อนั่นแหละครับผู้ชมมาจับกรอกเข้าปากด็อกกี้แล้วก็พระเอกในตอนที่ทั้งสองคนเนี่ยเขากำลังนอนกันอยู่นะครับผู้ชมเพื่อหวังจะให้ทั้งสองคนเนี่ยได้ติดเชื้อตายๆกันไปพร้อมกันนะครับผู้ชมแต่ยังไงเนี่ยพระเอกที่มีภูมิคุ้มกันของการติดเชื้อเนี่ยเขาก็ไม่เป็นอะไรอยู่แล้วแหละครับผู้ชมแต่ด้วยความที่ด็อกกี้ที่เป็นเพื่อนของพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้มีภูมิคุ้มกันของการติดเชื้อเหมือนกันนะครับผู้ชมทำให้พระเอกเนี่ยต้องเสียด็อกกี้ไปต่อหน้าต่อต่อตาครับผู้ชมพระเอกเนี่ยมีความเศร้าแล้วก็เสียใจมากๆครับผู้ชมกับการที่ต้องเสียด็อกกี้ไปซึ่งเหตุการณ์ในตอนนี้นี่แหละครับผู้ชมเป็นตอนที่พระเอกเนี่ยเขากำลังมีจิตใจที่อ่อนแอเป็นอย่างมากครับผู้ชม TIO เนี่ยก็เลยได้ใช้จังหวะนั้นนะครับผู้ชมสามารถเข้าไปอยู่ในหัวของพระเอกได้สำเร็จทำให้สามารถเข้าถึงความทรงจำของพระเอกรวมทั้งสร้างภาพหลอนต่างๆนานาได้ตั้งแต่นั้นมาครับผู้ชมเหมือนกับที่จอร์จี้หรือไม่ก็ไทเกอรี่เนี่ยเขาโดนมาก่อนแล้วแล้วก็มาถึงตอนท้ายๆของ Book หนึ่ง Chapter ห้านะครับผู้ชมหลังจากที่พระเอกกับบันนี่เนี่ยได้เป็นนัดมิสเตอร์พีในการที่จะไปเจอกันที่ใต้ท่อระบายน้ำของโรงเรียนครับผู้ชมในตอนนั้นเนี่ยพระเอกเขาก็ได้เริ่มมีอาการปวดหัวมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสลบไปต่อหน้าต่อตาทั้งสองคนครับผู้ชมซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นผลข้างเคียงของการติดเชื้อหรือเปล่านะครับผู้ชมหรือว่าเป็นความสามารถของ TIO แต่ผมก็คิดว่าเป็นความสามารถของ TIO นั่นแหละเพราะว่าก็มีครั้งหนึ่งที่ TIO ได้เคยพูดถึงที่ที่พระเอกเนี่ยได้สลบไปนะครับผู้ชมก็คงจะเป็นฝีมือของ TIO นั่นแหละแล้วก็ตอนที่บันนี่เนี่ยเขากำลังพาพระเอกที่นอนบนเตียงเนี่ยพาไปรักษาในโรงพยาบาลนะครับผู้ชมในตอนที่พระเอกได้สติมานิดนึงครับผู้ชมพระเอกก็ได้เห็นภาพหลอนของด็อกกี้แวบๆในตอนนั้นก่อนที่จะสลบไปอีกทีแล้วก็หลังจากเหตุการณ์นั้นครับผู้ชมโพนี่เนี่ยเขาก็เป็นคนที่เอายา Substance หนึ่ง ทู เอท เนี่ยไปกรอกปากพระเอกกับด็อกกี้นั่นแหละครับผู้ชมหลังจากที่โพนี่ได้กลับมาที่ถิ่นฐานของกลุ่ม ที เอส พี แล้วเนี่ยครับผู้ชมโพนี่เขาก็ได้มีความรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำไปลงไปมากๆเลยครับผู้ชมที่ตัวเองได้ฆ่าทั้งสองคนนั้นไป TIO เนี่ยก็เลยได้ใช้โอกาสนั้นนะครับผู้ชมที่จิตใจของโพนี่เขากำลังอ่อนแออยู่เนี่ยเข้าไปอยู่ในหัวของโพนี่ในที่สุดครับผู้ชมจนก็ได้มีวันหนึ่งที่ TIO เนี่ยได้พาโพนี่เข้ามาอยู่ในห้องแห่งความทรงจำด้วยกันนะครับผู้ชมแบบตัวต่อตัวเลยเพื่อที่จะมาคุยกันตรงๆถึงข้อเสนอในการควบคุมครับผู้ชมโดยที่ TIO เนี่ยก็จะได้หลอกโพนี่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นพวกกับเขาแล้วเนี่ยก็จะให้โพนี่เนี่ยสามารถเจอกับครอบครัวของตัวเองได้เป็นข้อแลกเปลี่ยนซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยพ่อแม่ของไทเกอรี่เนี่ยพวกเขาก็ติดเชื้อไปกันหมดแล้วนะครับผู้ชมแต่ยังไงโพนี่ที่ได้ฟังดังนั้นนะครับผู้ชมเขาก็ไม่ได้เชื่อคนแปลกหน้าแบบ TIO อยู่แล้วครับผู้ชม TIO ก็เลยได้ใช้อีกไม้หนึ่งครับผู้ชมก็คือการสร้างภาพหลอนให้โพนี่นั่นแหละครับผู้ชมเพื่อหลอกให้โพนี่เนี่ยได้ใช้กำลังครับผู้ชมเผลอไปทำร้ายเหล่าสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่ม ที เอส พี โดยที่ตัวโพนี่เองเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเลยครับผู้ชมจนด้วยเหตุการณ์ที่โพนี่ทำไปนะครับผู้ชมทำให้กลุ่ม ที เอส พี เนี่ยต้องเสียสมาชิกไปตั้งหลายคนเลยทีเดียวจากเหตุการณ์นั้นที่เป็นอย่างนั้นนะครับผู้ชมเพราะว่า TIO เนี่ยได้ใช้หลักการหลักการนี้ครับผู้ชมก็คือทุกๆการเคลื่อนไหวของคนที่โดน TIO เนี่ยดึงเข้ามาในมิติของความทรงจำด้วยกันแล้วเนี่ยครับผู้ชมเมื่อไหร่ที่คนคนนั้นเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอะไรครับผู้ชมหรือไม่ก็มีการเอ่ยปากพูดอะไรกับ TIO เนี่ยครับผู้ชมก็จะเท่ากับว่า เขาเนี่ยได้ทำการเคลื่อนไหวหรือไม่ก็ทำการเอ่ยปากพูดอะไรนั่นแหละครับผู้ชมในชีวิตจริงไปด้วย แล้วก็รวมทั้งตอนที่มิสเตอร์พีและก็นักวิจัยคนอื่นๆเนี่ยที่เป็นพวกคนที่สร้างยาที่ล้มเหลวหรือว่ายา Substance เอ ขึ้นมานั่นแหละครับผู้ชมก็ได้มีการทำการวิจัยยารักษาของการติดเชื้อที่โรงงานที่ได้รับการดูแลจากค่ายทหารขึ้นมาใหม่ครับผู้ชมแต่ก็ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่นะก็ยังอยู่ในการวิจัยอยู่ซึ่งด้วยความรู้สึกผิดต่างๆนานาของมิสเตอร์พีเนี่ยนะครับผู้ชมจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับผู้ชมแล้วก็รวมทั้งเหล่านักวิจัยคนอื่นด้วยครับผู้ชมที่พวกเขาได้สร้างความผิดพลาดอันใหญ่หลวงครับผู้ชมจากยาเพียงยาเดียวซึ่งความรู้สึกผิดนั่นแหละครับผู้ชมมันก็ได้ส่งผลให้ TIO เนี่ยสามารถเข้าถึงหัวของพวกเขาได้แล้วตอนนั้น TIO ก็ได้พยายามจะไปทำข้อเสนอในการควบคุมกับนักวิจัยนะครับผู้ชมแต่ก็มันก็มีคนที่ไม่รับข้อเสนอมันก็ไม่ได้เชื่อของ TIO อยู่แล้วครับผู้ชมพอกลับมาที่โลกแห่งความเป็นจริงก็ได้พยายามเตือนมิสเตอร์พีถึงเรื่องนี้ครับผู้ชมแล้วก็พอมาถึงคิวของมิสเตอร์พีครับผู้ชมที่ TIO เนี่ยได้พามิสเตอร์พีเข้าไปในโลกแห่งความทรงจำด้วยกันเนี่ยมิสเตอร์พีเนี่ยเขาก็ได้รับข้อเสนอของ TIO ไปครับผู้ชมแต่ TIO เนี่ยก็ได้เลือกที่จะยังไม่ควบคุมมิสเตอร์พีครับผู้ชมแค่ตั้งใจจะทำให้มิสเตอร์พีเนี่ยเขาได้ตระหนักถึงความเจ็บปวดแล้วก็ความรู้สึกผิดต่างๆที่เขาก็แทบจะทนไม่ได้จากเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาครับผู้ชมแล้วก็เขาก็คงจะตั้งใจให้มิสเตอร์พีเนี่ยได้โทษตัวเองแล้วก็ไม่อยู่กับความเป็นจริงอย่างนั้นมาตลอดเพื่อเป็นบทลงโทษให้กับมิสเตอร์พีที่เขาได้เป็นคนที่ก่อให้เกิดหายนะแบบนี้กับโลกขึ้นมาครับผู้ชมเพียงเพราะความเห็นแก่ตัวของเขาที่อยากจะช่วยมิสเตอร์พีนั่นแหละแล้วก็มาถึงตอนที่ซิซี่โพนี่กำลังพาพระเอกไป The Safe Place ด้วยกันครับผู้ชมระหว่างนั้นทั้งสามคนเนี่ยก็ได้มาเจอกับเอลลี่หรือว่าหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของคุณตาเอ็ดดี้ที่อยู่ในคฤหาสน์ที่ซิมกับซูซี่เคยบุกเข้าไปนั่นแหละครับผู้ชมในตอนนั้นซึ่งเอลลี่เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูก TIO ควบคุมไปด้วยเหมือนกันนะครับผู้ชมแล้วก็มีเป้าหมายที่พยายามจะจัดการพระเอกในตอนนั้นด้วยเหมือนกันแล้วก็มาถึงเหตุการณ์ใน Book หนึ่ง Chapter สิบเอ็ดนะครับผู้ชมตอนที่ซิซี่โพนี่แล้วก็พระเอกทั้งสามคนเนี่ยเขาก็กำลังบุกเข้าไปในค่ายทหารนะครับผู้ชมและในหอคอยที่หนึ่งของค่ายทหารเนี่ยครับผู้ชมก็ได้มีเงาภาพหลอนของบันนี่ที่กำลังเฝ้ามองดูพวกพระเอกอยู่ด้วยครับผู้ชมมันไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่เจตจำนงของบันนี่อะไรนั่นแหละครับมันก็คือภาพหลอนที่ TIO เขาสร้างขึ้นมานั่นแหละครับผู้ชมแล้วก็มาถึงตอนที่พระเอกกับจอร์จี้ที่ได้ฝ่าเข้าไปในค่ายทหารแล้วครับผู้ชมได้เข้าโรงงานไปทั้งสองคนเพื่อที่จะหยุดมิสเตอร์พีด้วยความที่มิสเตอร์พีเนี่ยเขากำลังสติแตกอยู่ครับผู้ชมพอผ่านไปสักพักครับผู้ชมระหว่างนั้น TIO เนี่ยเขาก็ได้สร้างภาพหลอนให้ภายในโรงงานเนี่ยครับผู้ชมต่างก็มีรูปร่างที่ผิดเพี้ยนไปครับผู้ชมแล้วก็ที่มันจะแสดงถึงสถานที่ต่างๆที่พระเอกได้เคยผ่านมาทั้งหมดทั้งนั้นเลยครับผู้ชมรวมทั้งก็ได้มีภาพหลอนที่เป็นด็อกกี้บันนี่ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นผีนะครับผู้ชมพยายามจะมาขัดขวางพระเอกด้วยแต่ยังไงพระเอกเขาก็สามารถตั้งสติได้ครับผู้ชมและพยายามใช้ความคิดนะครับผู้ชมในการใช้ประโยชน์จากภาพหลอนพวกนี้นี่แหละหาสิ่งของเพื่อที่จะช่วยให้มิสเตอร์พีกลับมาคืนสติได้เหมือนเดิมครับผู้ชมซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆครับผู้ชมภาพหลอนทุกๆอย่างเนี่ยก็ได้หายไปในช่วงเวลาที่พระเอกเนี่ยได้เอาภาพของมิสเตอร์พีไปให้มิสเตอร์พีดูครับผู้ชมเพื่อที่จะให้มิสเตอร์พีกลับมามีสติอีกครั้งแล้วก็ในขณะที่สติของมิสเตอร์พีได้กลับมาแล้วเนี่ยครับผู้ชม TIO เนี่ยก็ได้ปิดภาพหลอนทุกๆอย่างให้หายไปในช่วงเวลานั้นพอดีครับผู้ชมแล้วก็มาถึงช่วงของ Book สองกันบ้างนะครับผู้ชมถึงตอนที่พระเอกกับโพนี่ต้องแยกจากซิซี่ไปครับผู้ชมเพราะว่าซิซี่เนี่ยเขากำลังจะติดเชื้อ ซึ่ง TIO ที่มีความสนใจถึง skill การต่อสู้ที่น่าทึ่งของซิซี่เนี่ยครับผู้ชมก็ได้มีความคิดที่จะพยายามควบคุมตัวซิซี่ครับผู้ชมเลยก็ได้สร้างภาพหลอนตามสิ่งแวดล้อมรอบๆที่มันก็ประมาณเหมือนกับที่จอร์จี้ได้เจอในฝันของเขาเลยครับผู้ชมรวมทั้งมันก็ได้มีหมูปีศาจหลายๆตัวนะครับผู้ชมที่พยายามจะมาจัดการซิซี่ซึ่งไอ้หมูพวกนั้นเลยครับผู้ชมที่มันมีหลากสีพวกนั้นเนี่ยครับผู้ชมเราจะเรียกมันว่า Sentinel นะครับผู้ชมแล้วก็รวมทั้งก็ได้มีภาพหลอนซีซูซี่ที่ติดเชื้อไปแล้วพยายามจะมาฆ่าซิซี่ด้วยนะครับผู้ชมแถมมีข้อความต่างๆผมมาตามกำแพงด้วยที่เหมือนจะเป็นข้อความที่พยายามจะคุยกับซิซี่นะครับผู้ชมแล้วก็หลังจากที่ซิซี่ได้หนีออกมาจากวงเวียนภาพหลอนของ TIO ออกมาได้แล้วนะครับผู้ชมในขณะที่ซิซี่เนี่ยเขากำลังออกไปจากประตูนะครับผู้ชม TIO เนี่ยก็ได้พาจิตใจของซิซี่เข้าไปอยู่ในห้องแห่งความทรงจำด้วยกันนะครับผู้ชมแล้ว TIO เนี่ยก็ได้เสนอว่าเขาเนี่ยอยากจะช่วยซิซี่ครับผู้ชมเพราะว่าซิซี่เนี่ยเขาก็กำลังจะติดเชื้อนั่นแหละแต่ยังไงซิซี่ก็ปฏิเสธข้อเสนอต่างๆที่คนแปลกหน้าอย่าง TIO ในสายตาของซิซี่ได้พูดมาครับผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ย TIO ก็เลยได้พยายามหาทางสารพัดต่างๆเพียบเลยครับผู้ชมเพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมซิซี่ไปได้สำเร็จอย่างเช่น TIO เนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเองครับผู้ชมเมื่อตอนที่ตัวเองเนี่ยยังเคยเป็นเด็กแล้วก็อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงมาก่อนนะครับผู้ชมก่อนที่จะกลายเป็นผู้มีพลังพิเศษแบบนี้ขึ้นมาได้แล้ว TIO เนี่ยก็ได้มีการพูดถึงซีน้องสาวของซิซี่ด้วยครับผู้ชมเพราะว่าซีเนี่ยก็เป็นคนที่พูดไม่ได้มาตั้งแต่เกิดเหมือนกับ TIO เองเลยครับผู้ชมก็เลยได้มีความสนใจในตัวของซีนะครับผู้ชมว่าซีเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นผู้ที่มีพลัง insolence เหมือนกับเขาก็ได้เหมือนกันนะแต่ยังไงซิซี่ที่ไม่สนไม่แคร์ถึงเรื่องนั้นอยู่แล้วครับผู้ชมซิซี่ก็ได้ถามกลับถึงข้อเสนอเมื่อกี้ว่า TIO เนี่ยเขาทำแบบนี้เพื่ออะไรครับผู้ชม TIO ก็เลยตอบไปว่าถ้าเกิดว่าเขาได้ซิซี่มาเป็นพวกแล้วเนี่ยซิซี่เนี่ยก็คงจะมีประโยชน์สำหรับเขาอย่างมากอย่างแน่นอนเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วครับผู้ชมว่าซิซี่เนี่ยเขาเป็นคนนักสู้ที่โคตรจะเก่งเลยครับผู้ชมแต่ถึง TIO จะทำอะไรไม้ไหนไปให้ซิซี่นะครับผู้ชมแต่ซิซี่ก็ปฏิเสธ TIO ถึงข้อเสนอนั้นอยู่ดีครับผู้ชม TIO ก็เลยได้ใช้ไม้ตายของตัวเองครับผู้ชมก็คือการสร้างภาพหลอนโพนี่ตัวปลอมออกไปคุยกับซิซี่แบบโดยตรงครับผู้ชมซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆครับผู้ชมทำให้ซิซี่เนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะกลับไปเจอกับโพนี่อีกครั้งแต่ด้วยความที่ซิซี่เนี่ยเขากำลังจะติดเชื้อไปอยู่ดีครับผู้ชมก็เลยไม่สามารถกลับไปได้ส่งผลให้ซิซี่เนี่ยก็เลยไม่มีทางเลือกครับผู้ชมต้องไปรับข้อเสนอของ TIO แต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับผู้ชม TIO ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยว่าแบบจะช่วยซิซี่จากการติดเชื้อบลาๆนี่เลยครับผู้ชมมันเป็นเรื่องหลอกทั้งหมดเลยครับผู้ชมมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดเลยแล้วหลังจากที่ซิซี่เนี่ยกำลังยื่นมือไปหา TIO นะครับผู้ชมเพื่อรับข้อเสนอ TIO เนี่ยก็ได้ใช้พลังให้ลูกกระจอกของตัวเองเนี่ยดึงตัวซิซี่เข้าไปในประตูวาร์ปข้างหลังจนซิซี่ถูกควบคุมไปในที่สุดครับผู้ชมแล้วก็มาถึงเหตุการณ์ใน The Safe Place กันบ้างนะครับผู้ชมที่ทุกๆคนใน The Safe Place เนี่ยเขากำลังจะหนีออกจากตึกนะครับผู้ชมเพราะว่ากลุ่ม พี เอส พี เนี่ยได้ยิงระเบิดปังปังปังซึ่งระหว่างที่ทุกคนพยายามจะหาทางออกไปเนี่ยครับผู้ชมในตอนนั้นเนี่ยครับผู้ชมโพนี่เนี่ยก็ได้ยินเสียงกระซิบจากข้างในหัวครับผู้ชมแล้วก็เผลอพูดออกมาโดยที่ตัวเองยังไม่รู้ตัวเลยครับผู้ชมแล้วหลังจากนั้นนะครับผู้ชมโพนี่ก็จำไม่ได้ว่าเมื่อกี้ตัวเองได้ยินอะไรไปนะครับผู้ชมซึ่งมันก็เป็นเสียงกระซิบจาก TIO นั่นแหละแล้วก็มาถึงใน Book สอง จุดห้า บ้างนะครับผู้ชมตอนที่ซีซูซี่ได้พาพระเอกลงไปที่ท่อระบายน้ำเพื่อช่วยแหกคุกด้วยกันนะครับผู้ชมเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้โดนกลุ่ม ที เอส พี พาตัวมาขังนะครับผู้ชมซึ่งระหว่างทางเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ได้มีความรู้สึกว่าเหมือนมีลมเย็นๆกำลังผ่านตัวไปอีกครั้งนะครับผู้ชมตั้งแต่ตอนใน Book หนึ่ง Chapter หนึ่งแล้วครับผู้ชมซึ่งครั้งนี้เนี่ยครับผู้ชมก็เป็นครั้งแรกที่พระเอกเนี่ยได้ยินเสียงกระซิบข้างในหัวเหมือนกับที่โพนี่ได้ยินเลยครับผู้ชมแต่พระเอกก็ฟังไม่ทันว่าเสียงกระซิบอันนั้นมันพูดอะไรกับพระเอกไปนะครับผู้ชมแล้วหลังจากนั้นนะครับผู้ชมพอพระเอกสำรวจไปได้สักพักเนี่ยครับผู้ชมพระเอกก็ได้เริ่มเห็น The Eye of Insolence ที่อยู่รอบๆใต้ท่อระบายน้ำที่เหมือนกำลังจะดูพระเอกอยู่ด้วย ซึ่งพอพระเอกเนี่ยได้ไปอยู่ใกล้ๆหรือว่าได้ไปมอง The Eye of Insolence เนี่ยครับผู้ชมมันส่งผลให้พระเอกเนี่ยเกือบจะมีอาการสติแตกไปเลยทีเดียวครับผู้ชมแถมพระเอกเนี่ยก็ต้องรับมือกับผู้ที่ถูก TIO ควบคุมคนหนึ่งนะครับผู้ชมที่มีชื่อว่าอัลฟิสซึ่งผมก็จะขอเล่า Origin Story ของอัลฟิสสั้นๆก่อนนะครับผู้ชมซึ่งก็ได้มีวันหนึ่งนะครับผู้ชมที่อัลฟิสเนี่ยก็ได้มาสำรวจหรือไม่ก็ทำอะไรสักอย่างกับท่อระบายน้ำนั่นแหละแล้วก็ได้มาเจอกับ The Eye of Insolence นะครับผู้ชมที่มันก็ได้พยายามทำสิ่งกระซิบเหมือนกำลังจะบอกอะไรกับตัวอัลฟิสนะครับผู้ชมแล้วก็ด้วยความที่อัลฟิสเนี่ยเขาเนี่ยมีความหลงใหลใน Insolence เป็นอย่างมากครับผู้ชมเขาก็เลยแบบอยากจะอุทิศตนอุทิศชีวิตให้กับ The Eye of Insolence นี้เลยทีเดียวนะครับผู้ชมถึงแม้ว่าอัลฟิสเนี่ยจะรู้ว่าพวกกลุ่ม ที เอส พี เนี่ยเขาพยายามจะจมที่นี่ก็ตามครับผู้ชมนั่นเลยครับผู้ชมคือระดับเลเวลความหลงใหลของอัลฟิสนะครับผู้ชมแต่สุดท้ายเนี่ยอัลฟิสก็ไม่นึกเลยว่า The Eye of Insolence เนี่ยครับผู้ชมมันพยายามจะควบคุมตัวของเขาแต่ไงสุดท้ายอัลฟิสก็ถูกคุมไปอยู่ดีนะครับผู้ชมแล้วก็มาถึงเหตุการณ์ของ Book สองจุดหกกันบ้างนะครับผู้ชมหลังจากที่วิลโลเนี่ยได้เริ่มยิงปืนขึ้นไปเพื่อยิงหลอดไฟที่อยู่เหนือหัวให้ดับลงไปนะครับผู้ชมเพื่อเป็นการเริ่มศึกตัดสินระหว่างโพนี่พระเอกกับวิลโลนะครับผู้ชมซึ่งในขณะที่ไฟกำลังดับเนี่ยครับผู้ชมพระเอกก็ได้ยินเสียงกระซิบเข้าหัวอีกทีครับผู้ชมจนครั้งนี้เนี่ยพระเอกก็ฟังออกนะครับผู้ชมว่า he not responsible เขาไม่ได้เป็นคนทำนะครับผู้ชมแล้วก็ต่อมานะครับผู้ชมระหว่างที่พระเอกเนี่ยได้พยายามช่วยกลุ่ม ที เอส พี ทุกคนที่กำลังติดแหงกตามที่ต่างๆอยู่นะครับผู้ชมซึ่งก็น่าจะเป็นฝีมือของ TIO นั่นแหละครับผู้ชมที่ทำให้แบบกลุ่ม ที เอส พี ทั้งหกคนเนี่ยติดกับพร้อมกันหมดเลยนะครับผู้ชมซึ่งระหว่างที่พระเอกได้ช่วยกลุ่ม ที เอส พี เนี่ยครับผู้ชมพระเอกก็ได้เจอกับคนที่ถูก TIO ควบคุมอีกคนนึงนะครับผู้ชมก็มีชื่อว่าโคลี่ซึ่งโคลี่เนี่ยก็น่าจะเป็นผู้ติดเชื้อมาก่อนนะครับผู้ชมแล้วก็ถูก TIO ควบคุมทีหลังเพราะมีหลายสีตาไงครับผู้ชมตาหนึ่งเป็นตาจากการติดเชื้อและอีกตาหนึ่งเป็นตาจากการควบคุมแล้วทุกๆครั้งที่พระเอกได้ไปช่วยกลุ่ม ที เอส พี ครับผู้ชมหรือไม่ก็แบบได้ไปใกล้พวกกลุ่ม ที เอส พี นู่นแหละครับผู้ชมพระเอกเนี่ยก็จะมีอาการลมเย็นๆผ่านเหมือนเดิมนะครับผู้ชมเพราะว่าแถวๆกลุ่ม ที เอส พี แต่ละคนเนี่ยมันก็ได้มี The Eye of Insolence แปะไว้อยู่นั่นแหละครับผู้ชมส่วนคนนี้เองที่ก็ได้เริ่มยินเสียงกระซิบต่างๆที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะครับผู้ชมก็เลยพยายามบอกให้พระเอกเนี่ยรีบออกไปเร็วๆเถอะเพราะว่าเขากลัว แล้วก็หลังจากที่วิลโลเนี่ยได้แพ้ศึกตัดสินแล้วนะครับผู้ชมแล้วก็ตามพวกพระเอกมาครับผู้ชมวิลโลเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลกับพวกพระเอกครับผู้ชมว่าพวกทหารในค่ายทหารในลูซิล่าเนี่ยครับผู้ชมได้มีการอพยพขึ้นไปยังเกาะเหนือหรือว่าโดฟพอร์ตครับผู้ชมเพื่อพัฒนายารักษาต่อที่นั่น ซึ่งพอพวกพระเอกที่รู้เนี่ยครับผู้ชมก็ได้เดินทางไปกันทันทีเลยครับผู้ชมเพราะว่าก็จะได้ไปเอายาไปช่วยซิซี่นั่นแหละครับผู้ชมที่ติดเชื้อไปแล้ว แต่ถึงการที่พวกพระเอกเนี่ยกำลังจะไปเอายารักษาเพื่อไปช่วยซิซี่เนี่ยครับผู้ชมมันก็ดีสำหรับพวกเขาก็จริงนะครับผู้ชมแต่ TIO ที่ก็เฝ้าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยครับผู้ชมเขาก็ไม่ได้พอใจกับเหตุการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่เลยสักนิดด้วยสาเหตุบางอย่างนะครับผู้ชม ก็ไม่รู้สิครับผู้ชมพอผมทำสรุปเรื่องพวกนี้ไป ผมเริ่มมีความรู้สึกที่แบบมันเริ่มแบบ strong ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่าผมแบบควรจะทำสรุปตัวอื่นๆก่อนที่จะทำสรุป TIO ด้วยซ้ำคือแบบ TIO ควรจะทำเป็นตัวสุดท้ายเลยด้วยซ้ำครับผู้ชมแต่ก็ช่างมันเถอะครับผู้ชมผมก็อุตส่าห์ทำมาแล้วก็ไม่มากแล้วครับผู้ชมถ้าเกิดว่าผมมีข้อบกพร่องอะไรเกี่ยวกับข้อมูล หรือว่าผมพลาดอะไรไปเกี่ยวกับข้อมูลก็สามารถบอกกันได้นะครับผู้ชมวันนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยครับผู้ชมคือผมแบบฝืนสุดๆเลยครับผู้ชมวันนี้เป็นวันเดียวกับวันที่ผมได้อัปโหลด part หนึ่งไปนะครับผู้ชมแล้วก็เป็นวันที่ผมได้แบบเออทำงานอะไรสักอย่างนั่นแหละผมขอไม่บอกก็แล้วกันแบบทำทั้งวันเลยครับผู้ชมทำไป หนึ่งพันสองร้อย อัน เพื่อนิยาย Piggy อันหนึ่งนะครับผู้ชมที่มันเพิ่งออกมาในเดือนนี้นี่แหละงั้นผม ไปก่อนละครับ